หากินกับคนแก่ครับแหมพูดอย่างนี้ไม่ได้แบบให้ใจไม้ไส้ระกำไป เอารัดเอาเปรียบนะพอพูดถึงคนแก่สวผู้สูงอายุเราก็นึกถึงข้อจำกัดของวัยอะนะฮะที่แบบอาจจะเรี่ยวแรงกำลังวังชาหรือแม้กระทั่งกำลังสติปัญญาก็เสื่อมลงไปคลิปนี้จะมาให้หากินกับจุดอ่อนอะไรของคุณตาคุณยายเราหรือไม่ใช่ฮะพอสูงวัยขึ้นเนาะเรื่องระบบอวัยวะการทำงานสุขภาพมันก็เสื่อมโทรมลงนะหลายคนหลายครอบครัวเลยไม่พร้อมนะฮะที่จะมาจ้างคนที่มาดูแลผู้สูงอายุนะแบบแบบแบบเต็มเวลาดังนั้นก็มีอาชีพฮะมาคิดตรงนี้เป็นอาชีพได้เยอะมากเลยอย่างเรื่องอาบน้ำอาบน้ำแบบเนี้ยก็แบบรับจ้างอาบน้ำก็ได้นะรับจ้างอาบน้ำคนสูงอายุนะฮะนัดคิวกันถ้าคุณตาคุณยายเราจะต้องมีคนดูแลเพื่อที่มาคอยอาบน้ำให้อย่างเงี้ยต้องจ้างกันทุกวันตลอดทั้งวันเนี่ยโอ้ค่าจ้างแพงนะครับเนี่ยเรามาเป็นแบบมีทีมงานไปคอยรับอาบน้ำฮะอ่าอาจจะบ้านละชั่วโมงเดินทางหนึ่งชั่วโมงกับสองชั่วโมงแบบเนี้ยถ้ากับวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะรับได้สักห้าหกบ้านก็สามารถมาซอยทำให้ค่าใช้จ่ายแทนที่แต่ละบ้านจะต้องมาจ้างคนทั้งหนึ่งคนเพื่ออยู่ทั้งวันแบบเนี้ยเออก็จ้างมาแค่อาบน้ำอ่ะหรือต่อจากนั้นถ้าการใช้ชีวิตทั่วไปเลยรับจ้างทำอาหารมาดูแลทำอาหารให้เฉพาะตรงมื้อกินข้าวเป็นเพื่อนด้วยก็ได้แบบเนี้ยก็เป็นมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะหรือรับจ้างเล่นเกมก็ได้นะผู้สูงอายุก็ยังต้องการสันทนาการนะฮะทุกวันอังคารทุกวันศุกร์แบบเนี้ยอ่าแล้วก็ไปเล่นเกมให้บ้านนู้นวันพุธวันพฤหัสเล่นเกมให้บ้านนี้เนี่ยก็สามารถเนี่ยกระจายรับได้หลายหลังเลยนะฮะแล้วก็แต่ละหลังก็จะจ่ายเงินน้อยลงแต่เราก็ได้มากขึ้นนะแถมเกมเราเลือกซะหน่อยก็เป็นเกมที่แบบฝึกทางกายภาพด้วยว่าแบบให้แบบฝึกกล้ามเนื้อมัดย่อยมัดใหญ่อะไรต่างๆฝึกความจำด้วยแบบเนี้ยก็สามารถเพิ่มมูลค่าได้นะครับผมนะมีรับจ้างอะไรอีกลองคิดดูอ่ารับจ้างเป็นเพื่อนคุยเฉยๆก็ยังได้เลยนะเออถ้าเรามีนิสัยที่แบบเออสวิตช์ไมล์มีก็สามารถรับจ้างพูดคุยได้นะครับผมแล้วลองไปคิดดูฮะเนี่ยวิถีชีวิตของผู้สูงอายุที่เสื่อมไปตามวัยแล้วก็ต้องการการดูแลเป็นพิเศษเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดอยู่สำหรับครอบครัวจำนวนมากที่ไม่พร้อมที่จะจ้าง คนมาดูแลที่เรียกว่าเป็น full time นะ part time ก็ยังบางทีไม่พร้อมเลยนะที่แบบจ้างเป็นรายวันเนี่ยเออแต่เขาอาจจะพร้อมเป็นจ้างเป็นรายกิจกรรมรับจ้างอาบน้ำรับจ้างเป็นเพื่อนคุยรับจ้างพาไปเที่ยวเช่นนี้ก็ได้นะครับผมโอเคครับไปต่อยอดกันครับ